ครับวันนี้เราก็อยู่ในกันใน map BrookHaven นะครับ วันนี้ได้เห็นว่า BrookHaven เขาอัปเดตนะครับ เราเข้าไปดูกันเลย มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยอัปเดตเอ็กมัดคริสต์มาสนี่มันดีจริงๆ สวัสดีครับมีอะไรบ้าง เฮ้ย สนใจนั่นนี่อ่ะ ไปเลยครับทุกคน เราต้องไปปล้นธนาคารก่อนนะครับ ในชีวิตจริงให้เราเลียนแบบนะครับเด็กๆหนูๆท่าน ปล้นธนาคาร คุณอาจจะน่าเบื่อแต่ผมพาไปที่ธนาคารนะครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ผมเติม Robux เล่นความเร็วเนี่ยครับทุกคนเรื่องความเร็ว มัน70กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ของทุกคนน่าจะไม่ใช่นะ โอ้โหเสียงเกมเฮ้ย เฮ้ยโอเคครับ เกม คือสว่านนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปดูที่ลับของแบบธนาคารนะ ธนาคารอะธนาคารครับผมจะพาไปดูที่ลับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ มันจะมีประตูเลื่อนเปิดอยู่นะครับ ไหนวะ ผมจำผิดแล้วเนี่ย นี่ครับประตูบานเลื่อน แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะ กดชิปเพื่อวิ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นในคอม เอาล่ะผมจะไม่ค่อยพูดมากนะครับเป็นนั้นไปกันเลย นะครับมันจะเป็นทางลัด ท่านผู้ชมเขาออกไปไม่ได้อะ นี่ครับนี่ท่านผู้ชม นี่ค่ะวิธีปล้นธนาคาร เราก็ต้องเอา C4 มาก่อนนะครับ C4 โอ้โห ตำรวจมาแน่เลย ไปแล้วจ้าราชาโบ ผมไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าแล้วชาโบ ขอโทษนะไปในคำหยาบ ไปแล้วจ้าราชาโบ
ปวดเมื่อยขาตาม
ไปหนีหนีครับท่านผู้ชมหนีหนี
ทำแบบ
มันอาจจะไม่มีอะไรต้องเสกรถตรงนี้ Cannot spawn at location
เขาก็ให้ว่า
location นี้ไม่สามารถ spawn รถได้
พอนอนฟัง
ไม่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 
ของมันเป็นลงมันแก้อย่างเงี้ย มันปวดจะนอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊มมันแก้ขาเนี่ยมันจะ
เฮ้ยเฮ้ย
เบาหน่อย แต่
อ๋อเที่ยวโรงแรมอยู่ดีกว่าโรงแรมหรู
ก็หลานก็โทรมาถามว่ายา
ไปกันครับท่านผู้ชม
ซื้อยาน้ำมาให้ขวดละ1,500
อ้าว
สองขวด
เปิดไปแล้วครับ
ทำไมเบา รู้พอแล้ว ยาไม่กินแล้วจะกินยาตาย
ไปเลยครับ
บอกหลาน
โรงแรมหลังที่หนึ่งนี่แหละ
นี่ก็
เขาว่าโร
เลิกกินไปก็นอนฟัง
งแรมหลังที่หนึ่ง
ไม่อยากอยู่เลยอยาก
เราเล่นเราเล่น
ไม่ต้องซื้อมายา มีหลานบอกย่าจะรีบตายไปไหนอยู่ไปก่อน วันนี้ก็มานอนฟัง ได้ยินเสียง จาก ลูกจะไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิธีเปลี่ยนชื่อ
ป้าโทรศัพท์เลย
ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับผม
ถามบ้าน
อยากเปลี่ยนชื่อไบอันนะครับผมก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ
เฮ้ยไปเจอหน้าผู้หญิงไม่เอา
เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม
เลย เขาก็ไม่โทรมาฉันก็โทรไปหา
ผมจะเลือกอะไร
คุณสาย
ก็คุณจะเปลี่ยนข้างล่างนี่เป็นอะไรก็ได้ครับ
หน้า บอกว่ายามาผ่าสัก
เปลี่ยนสว่าง
นั่น ไม่เห็นหน้า
ได้ไหม นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสว่าง คุณก็เลือกอาชีพนี้ได้เลยมี Babysitter
สายเขาก็ไม่มา
โซ อะไรนี่แหละ Bank Teacher Bodyguard Firehouse Student อะไรอ่ะ Hospital Police
ที่แรก
มีให้เลือกมากมายครับ อาชีพนายกยังมีเลยครับเนี่ยเดี๋ยว
ถ่าย
เนี่ยมายอนายกครับ อันนี้ก็อาชีพยูทูบเบอร์
วันนี้ก็กินไป มันจะดี
ไปแล้วจ้าราชาโบ ผมน่าจะทำเป็นหนังสักเรื่องนะ หนังในเกมนะ
ตัวฉัน
แต่ไม่มีใครมาทำเลย
คันจน
ผมจะทำหนังในเกม Brookhaven ไม่ได้
มันเป็นไงมันไม่คัน
ในแมป Brookhaven
แม่ดูเส้นเลือดเส้นเลือด
เราบอก
เส้นเลือดแม่ไม่ดี
อ๋อ
กินต่อไปอีก
นั่นคืออะไร
หมดแผง ก็ยังอยู่เรื่อง
ผมก็
แผงสอง เข้าแผงสามนี่2 เม็ด รู้สึกชาเบลอหายหมดเลยแล้วที่ปวดหลังเนี่ยเย็นทางบ้านโอ้โห
โอ้โหแหลกแหลก ไปเลยไปเลยไปเลย
ก่อนจะกินยาเนี่ย ปวดหลังเนี่ยแล้วกินไอ้
ผมจะไปสระว่ายน้ำ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
จริง
ผมเป็นไรไม่รู้ ไปแล้ว
ไม่เมื่อย
เอาคอม
ความที่เป็นร้อนก็ไม่ร้อน และที่ชาก็หายหมด
ไปแล้วจ้า
แล้วหลังที่ปวด มากนี่ก็หาย
ไม่ขับละ เที่ยวรถออกก็กดตรงนี้ครับ
ยาเขาแน่นอนจริงๆขอบคุณ
กดนี่วิธีล็อกรถก็กดไอ้ตรงนี้ครับตรงนั้น
เก้าเลย เป็นยาที่
มันเป็นรูปถูก
ทำให้หายเมื่อย อยู่ทุกวัน ฉันกะจะกินยาตายทุกวัน
โอ้โห
อยู่กับไอ้อยู่
ใครเปิดแล้วเนี่ย
ตายไปอยู่แล้วสั่งหลานแล้วไม่ต้อง ซื้อมาแล้วไม่เอาแล้ว
ตั้งทีเนี่ย โอ้โห ลิขสิทธิ์
คนป่วยด้วยกันนะ
ลิขสิทธิ์มากเลยนะท่านผู้ชม
เป็นแบบนี้ ขอให้กินเลยหายแน่นอนยาเขาดี
ลิขสิทธิ์เน้นๆ
หมอที่เก้าตาข้างกลางหลัง แน่นอนเขากินแล้วหายปวดหายเมื่อยหายชา
ไอ้แก่
เมื่อก่อนเนี่ยหลังที่ปวดเนี่ยโอ้โหปวดจะตายแล้ว
เราเล่นเราเล่น ท่านผู้ชมครับผมเจอรถฟรีครับ
เมื่อคืนน่ะนอนไม่หลับ
รถฟรีครับ
หลัง ว่างเหยียบ
รถฟรีครับ
มันปวดอะไรเนี่ย
เย้ขับได้ด้วย
ใช้ยากิน
ไปแล้วจ้าราชาโบ
หาย แน่นอน
ยาแคปซูลสมุนไพร
วันนั้นนั้นนั้น
ตรา MD9
เอา
ตราช้าง
ซานต้า
เป็นยาแผนโบราณ
ซานต้า สวัสดีครับคุณลุงซานต้า
เป็นยาสามัญประจำบ้าน
เน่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 
สรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ติดต่อสอบถาม หรือสนใจสั่งซื้อได้ที่
ออเดครับให้รถให้ยังเลยครับ
หมายเลขโทรศัพท์
นั่งด้วย
042
ไปเลย
180 606
เวลาอัดคลิปแบบ ยาวไกลมาก <coughs> ไปเลยบ้านครับเนี่ยบ้านฟรีบ้านฟรี นอนดีกว่า นอนนอนนอน นอนนอนไม่ได้อ่ะคุณหนุ่มนอนไม่ได้อ่ะ นอนไม่ได้อ่ะ เกม ไม่ ไปเลยไปเลย หลบฝนก่อน มันไม่ค่อยมีเลยนะเกมอ่ะ เอาล่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย แป๊บ รอคลิปเวลาเสร็จก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ว้า